มาอัปเดตโปรเน็ตระบบรายเดือนของ AIS กันหน่อยนะครับ สมัครได้หลายวิธีเลย คุณจะไปเปิดเบอร์ใหม่มาก็ได้ จะย้ายค่ายเบอร์เดิมมาก็ได้ หรือจะเปลี่ยนจากซิมเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือนก็ได้ ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่ช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโปรเน็ตระบบรายเดือนของ AIS กันนะครับ จะเป็นข้อมูลอัปเดตของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้น ระบบรายเดือนของ AIS เนี่ยเขาสมัครได้หลายวิธีนะครับ คุณจะไปเปิดเบอร์ใหม่มาก็สมัครได้ คุณจะย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สมัครได้ หรือคุณจะเปลี่ยนจากซิมเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือนก็สมัครได้ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่ต้องการย้ายค่าย ไม่ต้องการเปลี่ยนเบอร์ การเปลี่ยนจากซิมเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือนก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่นะครับ มันใช้เบอร์เดิมได้ ไม่ต้องเปิดเบอร์ใหม่ แถมไม่ต้องเสียเวลาทำรายการย้ายค่ายอีก เปลี่ยนเสร็จคุณเริ่มต้นใช้งานได้เลย สมัยนี้วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากแล้ว ถ้าคุณไม่ได้ติดค้างค่าบริการอะไรกับทาง AIS เขานะครับ จะเปลี่ยนออนไลน์เลยก็ทำได้นะ ใช้เวลาไม่นานด้วย ปกติ ห้า นาที สิบ นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ เพียงแต่คนที่ต้องการจะเปลี่ยนด้วยวิธีนี้ คุณต้องเข้าใจให้ดีก่อนว่า ซิมเติมเงินกับระบบรายเดือนมันจะไม่เหมือนกัน ซิมเติมเงินน่ะคุณจ่ายก่อนแล้วค่อยใช้ทีหลัง แต่ของระบบรายเดือนนี่คือใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลังนะ ฟังฟังดูเหมือนระบบรายเดือนจะมีเปรียบกว่าตรงที่มันไม่ต้องจ่ายตังก่อน คุณก็ใช้งานได้เลย แต่คุณก็ต้องไม่ลืมว่าทุกการใช้งานส่วนเกินมันคือหนี้ที่คุณต้องไปจ่ายทางค่ายเขานะครับ อย่าง Pro Fixie สามเก้าเก้า เขาจะให้คุณใช้เน็ตได้เดือนละ เจ็ดสิบ กิกะไบต์กับค่าโทร สองร้อย นาที ในส่วนของเน็ตอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ไปกดซื้อแพ็กเกจอะไรเพิ่มเติม มันก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก มันมี FUP ให้ถึงจะช้าลงมาหน่อย แต่มันก็ยังใช้งานได้จนครบเดือนครับ แต่ค่าโทร ถ้าคุณโทรเกิน สองร้อย นาที ส่วนเกินนี่เขาคิดเป็นเงินหมดเลยนะครับ ใครจะใช้อะไรยังไงก็พึงระวังในส่วนนี้กันไปด้วยแล้วกันนะครับ แนะนำว่าถ้าคุณจะเลือกใช้ระบบรายเดือนเนี่ย ควรตรวจสอบการใช้งานของตัวเองให้บ่อยหน่อยละกัน วิธีตรวจสอบด้วยตัวเองก็ง่ายๆเลยครับ คุณก็ล็อกอินเข้าไปในแอป My AIS แล้วก็ตรวจสอบมาจากในนั้นได้เลยครับ เข้าไปในเมนูแพ็กเกจนะครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจของฉัน มันจะมีแจ้งไว้หมดเลยว่าเดือนนี้คุณใช้เน็ตไปเท่าไหร่ โทรไปเท่าไหร่บ้าง ถ้าดูๆแล้วมันใกล้จะเกิน limit ของตัวโปรแล้ว คุณก็เบรกๆตัวเองไว้หน่อยนึงแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปดูที่รายละเอียดของตัวโปรกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด ผมจะขอไล่เรียงตามราคาให้แล้วกันนะครับ เอาจากถูกที่สุดไปเลยแล้วกัน สำหรับโปรตัวแรกนี่จะเป็นโปร ห้าจี Fixie สามเก้าเก้า ครับ ตัวนี้จะให้เน็ตที่ความเร็ว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส มาเดือนละ เจ็ดสิบ กิกะไบต์ พอคุณใช้งานครบ เจ็ดสิบ กิกะไบต์ มันจะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้แบบไม่อั้นนะครับ และก็จะได้ค่าโทรทุกเครือข่ายเบรกเดือนละ สองร้อย นาทีด้วย แต่ถ้าเป็นค่าโทรในเครือข่าย AIS ด้วยกันเนี่ย โทรได้ไม่อั้นนะครับ จะมีข้อจำกัดเดียวก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละ สามสิบ นาทีครับ แต่พอคุณวางสายคุณก็โทรต่อได้เรื่อยๆเลยไม่อั้นเลยนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ รวมแวตรวมอะไรมาจะตกอยู่ที่เดือนละประมาณ สี่ร้ ร้อยยี่สิบหกจุดเก้าสาม บาทครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโปร ห้าจี Fixie สี่เก้าเก้า นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับโปรตัวตะกี้เลย คือจะได้เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส มาเดือนละ เจ็ดสิบ กิกะไบต์เหมือนกัน พอคุณใช้ครบมันก็จะติด FUP ของที่ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส เหมือนเหมือนกัน โทรในเครือข่ายก็โทรได้ไม่อั้นเหมือนกันครับ แต่จะต่างกันที่ตัว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย สามารถโทรนอกเครือข่ายได้เดือนละ สี่ร้อย นาที ได้มากกว่าตัว สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทไป สองร้อย นาที สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ก็ยังไม่รวม แวต มาให้เหมือนกันนะครับ ถ้ารวม แวต รวมอะไรมาก็ตกอยู่ที่เดือนละ ห้าร้อยสามสิบสามจุดเก้าสาม บาทครับสองโปรเนี้ยสมัครได้ สอง วิธีนะครับ คือเปลี่ยนจากซิมเติมเงินเป็นระบบรายเดือน แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมครับ ยังไม่สามารถใช้วิธีการเปิดเบอร์ใหม่มาสมัครได้นะครับ สำหรับโปรที่สามารถสมัครได้ทั้ง สาม วิธี ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่ การย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วก็เปลี่ยนจากซิมเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือนจะมีตามนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นโปร ห้าจี Max Speed สี่เก้าเก้า ตัวนี้จะได้เน็ต Max Speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุดมาเดือนละ สี่สิบ กิกะไบต์ พอคุณใช้ครบมันจะติด FUP หรือลดความเร็วมาที่ สี่ เอ็ม บี พี เอส ให้แบบไม่อั้นแล้วก็จะได้ค่าโทรทุกเครือข่ายมาเดือนละ สองร้อยห้าสิบ นาทีด้วย จะเห็นได้ว่าโปรตัวเนี้ยกับตัว ห้าจี Fixie สี่เก้าเก้า เนี่ยจะราคาเดียวกันเลย รวม แวต รวมอะไรมาก็ตกที่เดือนละ ห้าร้อยสามสิบสามจุดเก้าสาม บาทเท่ากัน แต่ตัวโปรจะต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะตัว FUP ความเร็ว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส กับ สี่ เอ็ม บี พี เอส เนี่ยความเร็วคนละเรื่องเลยนะ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส อย่างที่เราเคยทดสอบไปให้ในคลิปนี้ ถ้าแค่ดูหนังฟังเพลงความละเอียดต่ำหน่อย มันพอใช้งานได้ก็จริง แต่ถ้าเป็นความละเอียดตั้งแต่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ขึ้นไปเนี่ยหรือไม่ก็เอาไปใช้การเล่นเกมเนี่ยแทบจะไม่ขยับเลยนะครับ ส่วนความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส ถึงมันจะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ แต่กับการใช้งานทั่วไปมันใช้ได้สบายครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอันนี้ใช้ได้สบายอยู่แล้ว ส่วนตัวนะ ถ้าคุณต้องการใช้เน็ตเยอะจริงๆนะ ผมว่า ห้าจี Max Speed อาจจะคุ้มกว่าค่อนข้างเยอะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นโปร ห้าจี Max Pay นะครับ โปรชุดนี้จะมีทั้งหมด สาม ตัว ห้าจี Max Pay ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าจี Max Pay หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ห้าจี Max Pay แปดร้อยเก้าสิบเก้า จุดเด่นของทั้ง สาม โปรเนี้ยก็คือจะได้สิทธิ์ในการดู เอช บี โอ Go Mono Max Viu แล้วก็ beIN Sport รวมมาให้ในโปรด้วย หก เดือนครับ จุดที่แตกต่างกันของโปรทั้ง สาม ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของราคาปริมาณเน็ตที่ได้ แล้วก็ค่าโทรครับ เดี๋ยวผมไล่สรุปไปให้ทีละตัวเลยละกัน เริ่มจากตัวแรก ห้าจี Max Pay ห้าเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้จะได้เน็ต Max Speed ไปเดือนละ ห้าสิบ กิกะไบต์ พอคุณใช้ครบ ห้าสิบ กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะติด FUP ลงมาที่ สี่ เอ็ม บี พี เอส แล้วก็จะได้ค่าโทรไปเดือนละ สองร้อยห้าสิบ นาทีด้วย จะว่าไปมันก็แทบจะเหมือนกับตัว ห้าจี Max Speed สี่เก้าเก้า นะครับ ได้เน็ตได้โทรมาใกล้ๆกันเลย ต่างกันแค่ สิบ กิก แต่อย่างที่บอกไปตัว ห้าจี Max Pay มันจะพ่วงสิทธิ์ในการดูคอนเทนต์มาให้ด้วย ถ้าเป็นใครที่ดูแอปสายบันเทิงพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย เลือกเป็น ห้าจี Max Pay ไปมันก็คุ้ม แอป สี่ ตัวเนี้ยค่าสมัครรวมๆกันเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งมันก็เกินร้อยอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคุณต้องการใช้แค่เน็ตอย่างเดียว พวกแอปบันเทิงอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ผมว่า ห้าจี Max Speed สี่เก้าเก้า หรือไม่ก็ ห้าจี Fixie สี่เก้าเก้า ก็ยังคุ้มกว่าครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น ห้าจี Max Pay หกเก้าเก้า นะครับ นอกจากสิทธิ์ในการดูแอปสายบันเทิง สี่ ตัวอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ย มันยังจะได้เน็ต Max Speed มาเดือนละ หกสิบ กิกะไบต์ พอคุณใช้งานครบ หกสิบ กิกะไบต์ มันจะติด FUP ลงมาที่ หก เอ็ม บี พี เอส ให้แบบไม่อั้นนะครับ ส่วนค่าโทรก็จะได้ค่าโทรทั่วข่ายมาเดือนละ สามร้อย นาที ราคาจะอยู่ที่เดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวม แวต รวมอะไรมาก็จะตกอยู่ที่เดือนละ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม บาทครับ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ ห้าจี Max Pay แปดเก้าเก้า ตัวนี้ก็จะได้เน็ต Max Speed มาเดือนละ แปดสิบ กิกะไบต์นะครับ พอคุณใช้งานครบ แปดสิบ กิกะไบต์ปุ๊บ มันจะติด FUP ลงมาที่ หก เอ็ม บี พี เอส ได้แบบไม่อั้นเหมือนกัน แล้วก็จะได้ค่าโทรทั่วข่ายมาเดือนละ สามร้อย นาทีเหมือนกันด้วย ราคาตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พอรวม แวต รวมอะไรมาก็จะตกที่เดือนละ เก้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าสาม บาท ตัว ห้าจี Max Pay หกเก้าเก้า กับตัว ห้าจี Max Pay แปดเก้าเก้า เนี่ย พอรวม แวต มา มันจะแพงกว่ากัน สองร้อยสิบสี่ บาท แต่ได้เน็ต Max Speed มาต่างกันแค่ ยี่สิบ กิก ถ้าให้ผมเลือกระหว่าง สอง ตัวเนี้ย ส่วนตัวผมว่าตัว ห้าจี Max Pay หกเก้าเก้า จะคุ้มกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นชุดที่ได้เน็ต Max Speed มาแบบไม่อั้นไม่สปีดแล้วนะครับ จะมี สอง ตัวไม่มี FUP ทั้งคู่นะครับ เป็นเน็ต Max Speed และเน็ตความเร็วสูงสุดทั้งคู่เลย ตัวแรก ห้าจี Max Speed Unlimited หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้จะได้เน็ต Max Speed มาแบบไม่อั้นกับค่าโทรอีกเดือนละ สามร้อยห้าสิบ นาที ราคารวม แวต มาจะตกอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสองจุดเก้าสาม บาทครับ ตัวที่สอง ห้าจี Max Unlimited หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ก็จะได้เป็นเน็ต Max Speed แบบไม่อั้นเหมือนกันนะครับ แต่จะได้ค่าโทรมาเดือนละ หกร้อยห้าสิบ นาที มากกว่าไป สามร้อย นาทีได้ รวม แวต รวมอะไรมาราคาจะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อยสามจุดเก้าสาม บาทครับ นอกจากเน็ตกับโทรที่ให้มาเนี่ย สองตัวนี้ยังได้รับสิทธิ์ในการดู เอช บี โอ Go Monomax Viu แล้วก็ beIN Sport รวมมาให้ในโปร สิบสอง เดือนด้วยนะครับ สองตัวนี้ถึงจะให้เน็ตมาเป็นเน็ตความเร็วสูงสุดก็จริง แต่จะเร็วจะช้าอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเครื่องแล้วก็พื้นที่ในการใช้งานของคุณด้วยนะครับ ถ้าเครื่องของคุณรองรับ ห้าจี แล้วอยู่ในพื้นที่ ห้าจี ที่มันสัญญาณดีๆ เขาจะเคลมความเร็วสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพัน เอ็ม บี พี เอส ก็จริง แต่ในการใช้งานจริงอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ในพื้นที่ปกติทั่วไปนะ วิ่งได้สัก หกร้อย เจ็ดร้อย เอ็ม บี พี เอส เนี่ยมันก็หรูแล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็โปรทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยสามารถใช้งานตามเงื่อนไขที่แจ้งไปได้รวมทั้งหมด สิบสอง รอบนะครับ พ้นจาก สิบสอง รอบไป อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่ามันจะมีโปรอะไรให้ใช้งานต่อได้ คือของระบบรายเดือนเนี่ยโดยปกติจะไม่ค่อยเปลี่ยนโปรอะไรกันมากนะครับ เต็มที่ก็จะมีปรับเปลี่ยนแค่ปีละครั้งสองครั้งครับ อย่างข้อมูลในคลิปนี้คุณสามารถใช้ข้อมูลตามนี้ได้ยาวๆเลยนะ ยังไม่มีกำหนดสิ้นสุดการสมัครออกมานะครับ โอเค ทีนี้ก็ไปดูที่วิธีการสมัครกันต่อนะครับ ถ้าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ อันนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับ คุณไปที่ศูนย์บริการใกล้บ้านนะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าต้องการเปิดเบอร์ใหม่เป็นระบบรายเดือน แล้วก็แจ้งโปรที่ต้องการของเจ้าหน้าที่เขาได้เลยครับ แนบบัตรประชาชนไปให้เขานะครับ แล้วก็รอกรอกเอกสารนิดนึง ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับ ใช้เวลาไม่นานก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิม แนะนำให้ลองดูรายละเอียดจากในคลิปนี้นะครับ ผมมีอธิบายวิธีการย้ายค่ายเบอร์เดิมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าเป็นการเปลี่ยนจากซิมเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือน ตอนนี้ทำได้สองวิธีนะครับ จะทำรายการออนไลน์ด้วยตัวเองก็ได้ หรือจะไปทำรายการที่ศูนย์ก็ได้นะครับ ถ้าคุณจะทำรายการออนไลน์ ตอนนี้สามารถแจ้งเปลี่ยนกับน้องอุ่นใจได้เลยนะครับ ที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์พวกนี้ไปวางในคำอธิบายใต้คลิปให้ด้วย พอคุณกดเข้าไปก็พิมพ์ว่าเปลี่ยนจากซิมเติมเงินเป็นระบบรายเดือน จะสมัครโปรไหนก็แจ้งเข้าไปครับ แล้วก็รอนิดนึงให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดำเนินการให้ ใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียวก็เสร็จ หรือถ้าใครสะดวกเดินทางหน่อย จะไปเปลี่ยนที่ศูนย์เลยก็ง่ายดีนะครับ ศูนย์เล็กศูนย์ใหญ่ได้หมดเลย หรือจะเป็นตัวแทนของ AIS ตามร้านขายซิมร้านขายมือถือก็ทำได้นะครับ มีหลายๆร้านที่เขายังทำให้ได้อยู่นะครับ ยังไงยังไงก็ลองเดินหาตามร้านค้าแถวบ้านดูก่อนละกัน หรือถ้าใครที่หาไม่ได้จริงๆ เดินทางไปศูนย์ไม่ได้จริงๆ จะให้ผมเปลี่ยนให้ก็ได้นะ ใครที่ต้องการจะให้ผมเปลี่ยนให้ก็แอดไลน์แล้วก็แจ้งเบอร์แจ้งโปรมาได้เลยครับ ไลน์นี้นะครับ แอท มิสเตอร์ฟาฬ นะครับ จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ หรือจะ Search ไอ ดี ก็ได้นะครับ แอท มิสเตอร์ฟาฬ มี แอท นำหน้านะครับ แล้วก็ M I S T R F H A L ครับ อ้อ แล้วก็การเปลี่ยนจากซิมเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือนเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขอยู่สองข้อนะครับ หนึ่ง ผู้ทำรายการเจ้าของเบอร์ต้องมีอายุเกิน สิบเจ็ด ปีขึ้นไปถึงจะทำรายการได้ แต่เอาจริงๆ ถ้าอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี อันนี้แนะนำควรขออนุญาตจากผู้ปกครองเรียบร้อยก่อนทำรายการจะดีกว่านะครับ สอง เบอร์ที่จะมาเปลี่ยนเนี่ยต้องเปิดใช้งานในระบบของ AIS มาเกิน สามสิบเอ็ด วันขึ้นไปถึงจะสมัครได้นะครับ มันเป็นโปรของลูกค้าเก่าครับ อยู่ดีๆคุณจะไปเปิดซิมวันทูคอลมาสมัครวันนี้เลย อันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเค สำหรับเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแลคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ